สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะพี่เนาะ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ครับพี่ๆได้เลยนะพี่เนาะหรือพี่ๆจะ add ไลน์ก็ง่ายๆครับพี่ๆครับนี่ครับพี่สแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆครับแล้ววันนี้พระประมาณนี้ครับพี่ๆครับสามสิบเก้ารายการพี่ๆเย็นๆวันอังคารแบบนี้ครับพี่ๆครับสามสิบเก้ารายการกำลังพอดีพอดีแล้วราคาวันนี้ผมบอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆครับพี่ๆครับไม่เคยแจ้งล่วงหน้าครับพี่ๆวันนี้เอาองค์ละสามร้อยบาท วันนี้ครับพี่ๆครับบนถาดแดงใบนี้ครับพี่ๆครับสามสิบเก้ารายการพี่ๆเอาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะชอบรายการไหนจัดไปครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจกันก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับแล้วพี่ๆอย่าลืมนะพี่เนาะเข้ามาแล้วรบกวนจริงๆครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยเลยครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะพี่เนาะอย่างเช่นวันนี้ครับพี่ๆครับ ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับพี่ๆไม่เคยแจ้งล่วงหน้าไม่ได้บอกล่วงหน้านะพี่น้องว่าจะมีโปรโมชั่นครับพี่ๆครับนี่ถ้าพี่ๆกดติดตามไว้ก็จะได้ไม่พลาดกันครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยจริงๆครับพี่ๆแล้ววันนี้ประมาณนี้สามสิบเก้ารายการเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆครับไม่เป็นการเสียเวลาราคาเบาๆแบบนี้พี่ๆต้องไวนิดหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าถ้าพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนไม่ดราม่ากันนะครับพี่ๆครับเพราะพระมีเท่านี้เลยครับพี่ๆหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่น้องเอ้าเริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆครับ พระนี่นะครับจะพระเหนือพรมเนื้อผงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณหลวงปู่ดู่วัดสแกครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเห็นเลยครับพี่ครับแบบนี้เม็ดดำเม็ดแดงมีให้เราได้เห็นครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ปั๊มตากงจักรมีพอพานแล้วก็ตัวชอช้างแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูนะพี่น้องสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระเหนือพรมเรียบพลาสติกเรียบร้อยแล้วแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สองครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระเนื้อผงเหมือนกันครับพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่ๆครับแบบนี้ขี่เสือเพ่นพี่ครับขี่เสือเพ่นแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับระบุด้านหลังชัดเจนดีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับแบบนี้น่าใช้ดีครับพี่ๆครับน่าใช้ดีเนี่ยครับพี่ครับนี่ผสมมวลสารเต็มๆเลยครับยังผสมมวลสารเต็มๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ครับพระลีลาพี่ๆน้องได้มาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับกรุลานดอกไม้ครับพี่กรุลานดอกไม้กำแพงเพชรครับเอ้ยขออภัยครับพี่ๆสุโขทัยพี่ครับสุโขทัยกรุลานดอกไม้สุโขทัยแบบนี้ครับพี่ๆครับบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ดูครับพี่ๆกรอบเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับกรอบก็ได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ๆบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทพระลีลากรุลานดอกไม้แบบนี้สุโขทัยนะครับพี่ๆเอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สี่ครับพี่ๆครับพระสมเด็จครับพี่ๆพระสมเด็จแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหนึ่งร้อยปีวัดระฆังครับพี่ๆครับหนึ่งร้อยปีวัดระฆังครับพี่ๆแบบนี้พระเนื้อผงด้านหลังจะจะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะพี่นะรอยอ่าเป็นรอยที่แบบเขาเรียกอะไรพี่ๆ อ่าตาที่เขาลงไปเนาะไม่ต้องกดไปในเนื้อแบบนี้ครับพี่ครับยันจมพี่ครับยันจมแบบนี้ครับพี่ๆครับพลาสติกเนี่ยพี่ๆเสียดายจริงๆครับพี่ๆครับเนี่ยพลาสติกเขาค่อนข้างเก่าแล้วครับพี่ครับมีรอยลั่นบ้างๆเนาะไม่ต้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆแต่ว่าผมได้มาบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆครับสวยงามดีหนึ่งร้อยปีอ่าวัดระฆังครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท การเลี่ยมนะพี่น้องเขาเลี่ยมแล้วก็มีการลองฟองน้ำด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ดีครับพี่ๆแบบนี้ทำให้พระไม่เสียหายนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ห้าพี่ๆพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับมีความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้เก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆพระนางพญาองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีแล้วมีเม็ดกรวดเม็ดแร่ให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องนี่เลยพี่ๆสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนื้อดินเก่าๆของเมืองพิษณุโลกแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่หกกับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อผงผสมว่านแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีและมีความน่าใช้สุดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะเสียงโตๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเห็นไหมครับพี่ๆครับหน้าตาจมูกปากเห็นลายๆอยู่นะพี่นะเห็นลายๆอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้กดออกมาได้คมชัดดีเหมือนกันครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระเนื้อผงผสมว่านแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยพี่เนาะหลวงปู่ทวดพี่ๆครับนี่เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับไม่ได้เลี่ยมมามาเปลือยๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นพระสมเด็จคะแนนครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับไม่ทราบที่ครับพี่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีได้มาแบบนี้ครับพี่ครับเดิมๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหลังยันเนี่ยเขาจะอ่านว่าอะละหังหรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้นะพี่เนาะสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระเนื้อผงเก่าๆสวยงามดีเป็นพระสมเด็จครับพี่ครับเป็นพระสมเด็จแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเอาสามร้อยบาท ไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่แปดพี่ๆลองดูนี่พระเหรียญครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ต่อโค้ดวจนน้องพี่ๆน้องต่อโค้ดคูณเจริญพรบนแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพี่ๆครับ พระบ้านๆผ่านการใช้งานมาบ้างแบบนี้แต่ว่าโดยรวมยังดูมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปีสองห้าสามหกนครราชสีมาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงสวยมากๆครับพี่ๆต้องบอกว่าเนื้อทองแดงสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเจริญพรบนพี่ๆครับเจริญพรบนสวยนะพี่น้องแบบนี้ดูตัวตัดพี่ๆตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ตัดขาดตัดขาดเลยนะพี่น้องสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่เก้าพี่ๆลองดูนี่เหรียญสแตมป์ครับพี่ๆครับ เนื้ออัปปากาพี่ๆครับเขาจะมีสอง สองบล็อกนะพี่ๆเนาะเท่าที่น้องเคยเห็นครับพี่ๆครับจะมีข้างเรียบกับข้างยันแบบนี้ครับพี่ครับองค์นี้จะเป็นข้างยันสวยดีเหมือนกันครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีเหรียญสแตมป์ศาลหลักเมืองครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆสวยงามดีครับปีสองห้าสามศูนย์พี่ๆสามสิงหาคมปีสองห้าสามศูนย์ครับพี่ๆครับแบบนี้โดยรวมถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่ๆแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ครับดูตัวตัดพี่ๆเนื้ออัปปากานะพี่น้ำแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาปากกาแบบนี้ครับพี่ครับสแตมป์ศาลหลักเมืองแบบนี้สวยงามดีครับพี่ข้างยันแบบนี้ก็สวยงามครับพี่ครับแบบนี้ก็สวยงามดีลองดูนะพี่เนาะบ้านๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับผ่านการใช้งานมานิดหน่อยพี่ๆแบบนี้โดยรวมยังดูสวยงามและน่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่หลวงพ่อดิ่งนะครับพี่ครับหลวงพ่อดิ่งพระครูพิบูลคณารักษ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกงครับพี่ๆครับแบบนี้โดยพี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราสวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับสองสี่แปดหนึ่งแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อ เนื้อทองแดงเก่าๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูในห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆครับห่วงเชื่อมแบบนี้ดูครับพี่ๆนี่เก่าๆเดิมๆบ้านๆพศ สองสี่แปดหนึ่งแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีหลวงพ่อดิ่งครับพี่ครับนี่พระครูพิบูลคณารักษ์หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามและมีความน่าใช้ดีเข้มขลังดีครับพี่ครับบ้านๆเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่เก่าเก็บแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าเก็บแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามได้ความน่าใช้ดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับรายการที่สิบเอ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเจ้าพ่อพญาแลครับพี่ครับเหรียญเจ้าพ่อพญาแลเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองแบบนี้มีความสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เจ้าพ่อพญาแลแบบนี้ด้วยพี่น้องสวยงามครับพี่ๆครับพระยาภักดีชุมพลหรือว่าพญาแลครับจังหวัดชัยภูมิแบบนี้สองห้าสองหนึ่งครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆครับนี่ราคาเบาวิวครับพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสองครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านเอ่อวัดบ้านแคแต่ออกวัดเดิมบางนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยบ้านๆพี่ๆครับบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเนาะพี่น้องหรือว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามนั่นเองครับพี่ๆครับวัดบ้านแคก็คือวัดโคสิตารามนั่นแหละครับพี่ๆแบบนี้แต่ว่าเหรียญนี้นะพี่น้องเขาออกวัดเดิมบางครับพี่ๆครับในพิธียกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ๆครับชอบเลยครับพี่ๆพระบ้านๆพระเดิมๆแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาทด้านหน้าสวยงามและคมชัดดีครับพี่แบบนี้บอกได้เลยว่าสวยงามและคมชัดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะผิวอาจจะแบบบ้านๆไปหน่อยครับพี่ๆแบบนี้แต่ว่าเอามาแบ่งปันในราคาเบาๆแค่สามร้อยครับพี่ๆครับ รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สิบสามครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อพินวัดอุบลวนารามนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับจังหวัดราชบุรีครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่หลังเนี่ยผ่านการใช้งานมาเดี๋ยวพี่ๆเนาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าพระเขาผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับแบบนี้พศสองห้าหนึ่งเจ็ดครับพี่ๆครับโอ้หนึ่งเจ็ดปีนี้หกแปดก็ห้าสิบปีห้าสิบเอ็ดปีแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องเหรียญพระราหูหลวงพ่อพินพี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ๆครับแต่โดยรวมยังดูยังเห็นเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะยังเห็นตัวขระตัวยันยังพอได้เห็นครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีหลวงพ่อพินครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญปลาตะเพียนคู่ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเหรียญปลาคู่หลวงพ่อจงระบุตอกด้านหลังไว้ชัดเจนเลยครับพี่ๆว่าหลวงพ่อจงแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆสวยงามดีเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ชอบเหลือเกินครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวพี่ๆเนาะสวยงามดีปลาตะเพียนคู่แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อจงเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ปลาตะเพียนคู่ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบห้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญอ่าจอมเหรียญจอมสุรินทร์น้องพี่น้องเหรียญจอมสุรินทร์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่ดุลอตุโรพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูรายละเอียดสวยงามและคมชัดมากๆครับพี่ๆครับรายละเอียดสวยจริงๆพี่ๆพระบ้านๆหิ้งๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆต้องบอกว่าเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆอยู่ในสภาพไหนน้องพยายามเก็บไว้ให้แบบนั้นนะพี่น้องไม่มีการปัดเช็ดออกให้ครับพี่ๆครับอยากให้พี่ๆได้เห็นว่าเป็นอย่างนี้มาอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่เนาะสมเด็จสุรินทร์หรือว่าพระสมเด็จจอมสุรินทร์นั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆนี่เลยครับเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้สวยนะพี่นะสวยงามดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆผิวเดิมๆแบบนี้ครับพี่ครับพระบ้านๆผิวเดิมๆแบบนี้คลาสสิกดีเอาสามร้อยบาท เผื่อพี่ๆตั้งแต่ชอบเผื่อไปแบบเป็นสายทางบ้านพี่เนาะพี่น้องจัดไปครับพี่ๆครับไม่ควรพลาดพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่น้องได้ความเก่าด้วยความสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระร่วงนั่งหูยานแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่ๆครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆมีความเก่าดีเหมือนกันครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องนี่เลยครับพี่ครับจอบครับพี่ครับนี่จอบพ่อไปแบบนี้ครับพี่ครับนี่เนื้อหาเก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่นะเขาเรียกกันว่าเสื้อเกาะฝั่งทนนะครับพี่ครับเสื้อเกาะฝั่งทนแบบนี้เลี่ยมจับขอบเดิมๆครับพี่ครับเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าด้วยความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเก่ากึกเลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะระบุด้านหน้าด้านหลังไว้ชัดเจนครับพี่ๆครับหลวงปู่บุญนะพี่เนาะหลวงปู่บุญแล้วก็วัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นรูปหล่อลอยองค์ครับพี่ๆครับ รูปหล่อลอยองค์แบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่บุญนั่งเต็มองค์ครับพี่ๆแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับบ้านๆสวยงามดีเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อหาแบบนี้เลยครับพี่ๆหล่อโบราณองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อโบราณองค์ใหญ่ๆแบบนี้สวยงามและมีความน่าใช้ดีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่ดูตามซอกตามมุมนะพี่น้องมีมีคราบเขาเรียกพี่คราบน้ำทองนะพี่น้องแบบนี้เกาะติดในซอกในมุมแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระกริ่งดิดน้ำมนต์ครับพี่ๆครับพระกริ่งดิดน้ำมนต์แบบนี้ครับพี่ๆครับ อ๋อไม่อ๋อไม่ได้อุดกริ่งอ๋อผมอ่าน่าจะเป็นมีอุดกริ่งนะครับพี่ๆครับแต่ว่ากริ่งเขาน่าจะขัดไปแล้วครับพี่ๆกริ่งน่าจะขัดไปแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระกริ่งดิดน้ำมนต์สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อหานี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ๆเก่าจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆพระกริ่งที่มีความสวยงามครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่รอเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อหาเก่าๆบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าด้วยความสวยงามดีมีรอยจานด้วยครับพี่ครับมีรอยจานด้วยพี่ๆแบบนี้มีร่องรอยการอุดกิ่งแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะกิ่งเขาน่าจะขัดไปแล้วครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระกริ่งดิดน้ำมนต์แบบนี้เอาสามร้อยบาท <coughs> ขอไปครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆแบบนี้ไม่แพงพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับนี่เตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับแบบนี้เตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องบ้านๆเดิมๆสวยงามดีเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับจมูกถือว่าโด่งดีนะครับพี่ๆจมูกถือว่าโด่งดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆมีความเก่าๆมีความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำครับพี่ครับเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องนี่เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาดแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ๆนี่เลยสวยไหมครับพี่ๆครับสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆพระอ่าพระชัยวัดน้องพี่ๆน้องพระชัยวัดแบบนี้ครับพี่ๆครับ ไม่มีไม่ได้อุดกริ่งนะครับพี่ครับไม่ได้อุดกริ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆผมเนี่ยลักษณะที่ผมดูนะครับพี่ๆครับอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะว่าเป็นที่ไหนนะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนครับพี่ๆแต่ว่าลักษณะนะครับพี่ๆผมคลับคล้ายคลับคาคุ้นๆกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะเนื้อนะครับพี่ๆเขาค่อนข้างจะออกแบบว่าเป็นเนื้อแบบอ่าเขาเรียกอะไรพี่นะทองรูปบวบประมาณนั้นนะครับพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระชัยวัดไม่ทราบที่น้องขออนุญาตไม่ทราบที่แล้วกันเนาะพี่เนาะแล้วแต่ว่าผมคุ้นๆว่าจะน่าจะเป็นประมาณหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่าพี่ๆแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆแบบเออคุ้นๆเหมือนกันครับพี่ๆครับจะได้แบบไปทางเดียวกันเนาะพี่เนาะพี่ๆเนาะแต่ขออนุญาตตีว่าไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระชัยวัดเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่สวยงามไหมครับพี่ครับแบบนี้เนาะพี่เนาะพระร่วงพี่ครับพระร่วงใบมะยมแบบนี้ครับพี่ข้างเม็ดครับพี่ครับพระร่วงยืนใบมะยมข้างเม็ดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีวัดอ่าองค์ปฐมเจดีย์นะครับพี่ครับนี่วัดองค์ปฐมเจดีย์แบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับพระร่วงยืนใบมะยมเนาะพี่น้องแบบนี้ข้างเม็ดครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท องค์ปฐมเจดีย์นะครับครับวัดองค์ปฐมเจดีย์แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยดีแบบนี้เอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆเขี้ยวเสือหล่อแบบนี้ครับพี่ครับนี่เขี้ยวเสือหล่อแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบที่จะชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นแล้วแบบดูดูพี่เนาะนี่คลาสสิกดีครับพี่ครับแล้วดูพี่ๆลองดูนี่นี่พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเนี่ยเก่านะครับพี่ๆนะไม่ใช่ใหม่นะพี่นะหล่อเก่านะพี่นะเนี่ยหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าดีเนื้อหาเก่าๆสวยงามดีไม่ทราบที่นะครับพี่ครับไม่มีอะไรระบุให้เราเลยครับพี่ๆว่าเป็นที่ไหนนะพี่เนาะอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆครับพี่ๆแต่ผมดูว่าเข้มขลังดุดันดีนะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับแบบเนี้ยนี่หลวงพ่อเปิ่นหรือเปล่าพี่ๆเพราะว่าชอบสร้างเสือก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะพี่เนาะลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับอันเนี้ยน้องเรียนตามตรงก็ไม่ทราบที่แต่ว่าชอบโลหะเขาเก่าดีครับพี่ๆครับชอบโลหะเขาเก่าดีครับพี่ๆแบบนี้คลาสสิกดีลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาทไม่ทราบที่ครับพี่ครับแต่ว่าเก่าจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยเนื้อหาโลหะเก่าปึกพี่ๆเอาสามร้อยรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ๆครับ อันเนี้ยเป็นหลวงพ่อเกษมนะพี่น้องพี่น้องเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ๆครับแบบเนี้ยไม่ทราบรุ่นพี่ๆครับไม่ทราบรุ่นครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเนี่ยบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับกระไหล่ทองครับพี่ๆกระไหล่ทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยดีไม่ทราบที่กระไหล่ทองแบบนี้ครับพี่ๆครับมีอุดกิ่งหรือเปล่า ไม่มีอุดกริ่งนะพี่นะเขย่าไม่ดังครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆบ้านๆเลี่ยมเนี่ยครับพี่ๆครับไม่รู้เขาเลี่ยมเสียมาหรือเปล่านะพี่ๆน้องแบบนี้นี่เลยไม่รู้ไปเลี่ยมร้านไหนมาเนี่ยครับพี่ๆบิดบิดเบี้ยวแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหรือว่าเป็นดีไซน์อันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะลองดูครับพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาทกระไหล่ทองเอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับหลวงพ่อเนียมพี่ๆครับเป็นพิมพ์พระรอดน้องพี่น้องเป็นพิมพ์พระรอดหลวงพ่อเนียมแต่กุที่วัดเอ่ออะไรนะพี่นะวัดสุวรรณพี่ครับวัดสุวรรณแบบนี้ครับพี่ครับลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูนี่สวยๆนะพี่นะสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆเลี่ยมจับขอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆน้องน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามและน่าใช้ดีหลวงพ่อเนียมแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่ๆรูปหล่อละองค์หลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้เก่าๆสวยๆครับพี่ๆครับแบบนี้หนึ่งร้อยสิบห้าปีหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ๆครับนี่วัดสะพานสูงนนทบุรีหนึ่งร้อยสิบห้าปู่เอี่ยมแบบนี้ระบุไว้อย่างชัดเจนพี่ๆไม่ต้องไปนั่งเถียงกับเพื่อนไม่ต้องไปนั่งเดาปี เดาที่ไหนเลยครับพี่ๆครับระบุชื่อระบุวัดเนาะพี่เนาะให้หมดแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆรูปหล่อละองค์เก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆเก่ากึกเลยพี่ๆเนี่ยเนื้อเนี่ยโอ้โหออกเป็นเนื้อทองแดงเลยนะครับพี่ๆครับออกเป็นเนื้อทองแดงเลยเนาะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีหนึ่งหนึ่งห้านี่น่าจะเป็นปีหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่แบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินโอ้โหวัดอ่า ห้วยเขนครับพี่ครับวัดห้วยเขนแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆบอกว่าแก่ทองแดงเดี๋ยวพี่น้องแบบนี้สวยงามดีออกเขียวๆออกแก่ทองแดงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนพระบ้านๆเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ๆครับผิวพรรณอาจจะแบบว่าอยู่ที่การเก็บรักษานะพี่เนาะเก็บไว้ดีบ้างไม่ดีบ้างครับพี่ครับแต่ละบ้านไม่เหมือนกันครับพี่ๆครับแต่ละบ้านไม่เหมือนกันครับพี่ครับแบบนี้ลองดูแต่ว่าความสวยเนี่ยพี่ๆแบบนี้แหมถือว่าคลาสสิกเลยครับพี่ๆครับอ้วนๆล่ำๆครับพี่ๆครับอ้วนๆล่ำๆพิมพ์เอไม่ไม่บังแขนนะครับพี่ๆครับพิมพ์เอไม่บังแขนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยเนาะพี่เนาะสวยงามและน่าใช้ดีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆรูปเหมือนปั๊มยอดนิยมหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับแบบนี้ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาพอสมควรแต่โดยรวมแล้วผมว่ายังดูน่ารักและน่าใช้ดีรอยจานยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันพุทธซ้อนที่ใต้ฐานยังดูคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่บั้งแขนสวยๆครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยพี่เนาะด้านหน้ามีรอยจานนะครับพี่ครับนี่รอยจานสองจุดเลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหน้าตายังพอได้เห็นครับพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระปิดตาหลวงพ่อทาพี่ๆครับเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับพี่ๆเนื้อเมกะพัดเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อเมกะพัดเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะนี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะเห็นรอยจานด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นรอยจานด้วยครับพี่ๆแล้วก็มีอุตั้งแบบนี้ครับอุตั้งแบบนี้โดยพี่น้องหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูพี่ๆแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆจอบหลวงพ่อเพชรครับพี่ครับจอบเล็กจอบเล็กหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพิมพ์จอบเขาจะมีสองพิมพ์นะพี่เนาะจอบเล็กและจอบใหญ่ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ลักษณะเดียวแบบคล้ายๆกับอ่าหลวงพ่อเงินนั่นแหละครับพี่ๆครับจะมีจอบเล็กและจอบใหญ่องค์นี้จะเหมือนกันครับพี่ๆครับจะมีออบจอบเล็กและจอบใหญ่แบบนี้หล่อหูในตัวครับพี่ครับหล่อหูในตัวหูปิ้งปิ้นปิ้นแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับจอบเล็กแบบนี้ก็สวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพี่ๆครับแบบนี้ไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะพี่นะแบบนี้หล่อโบราณสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆนี่นะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับลักษณะเหมือนพิมพ์นิยมนะพี่ๆเนาะลักษณะเป็นพิมพ์นิยมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่ากึกเลยพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆมีความเก่ามีความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่หล่อช่อครับพี่ครับหล่อช่อแบบนี้เลยครับพี่ๆรอยตะไบช่อออกไปแบบชัดๆเลยนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆ เก่าๆสวยงามดีพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ทราบว่าออกวัดไหนแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆงบน้ำอ้อยพ่อเนียมแบบนี้ครับพี่ครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่จับขอบเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับจับขอบเดิมๆแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยนี่เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมแบบนี้เก่าจัดๆเลยครับพี่ครับต้องบอกว่าเก่าจัดๆถึงใจดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีเอาสามร้อยบาท งบน้ำอ้อยสองหน้าหลวงพ่อเนียมแบบนี้เอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบสามพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่ล็อกเก็ตหลวงพ่ออ่าหลวงปู่ดูหลวงหลวงปู่ทวดนะพี่น้องหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรพี่ๆเป็นฝาปิดแล้วก็มียันอ่าเถาะเนาะพี่เนาะแล้วก็ยันนะซ่อนหางแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆโอ้โหกรอบค่อนข้างเก่าเลยครับพี่ๆครับแบบนี้กรอบค่อนข้างเก่าเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นเอ่อเป็นเขาครับเป็นเขาควายนะพี่นะแบบนี้พี่ๆครับเขาควายอุดกริ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ เขย่าดังครับพี่เขย่าดังแบบนี้พี่ๆเขาควายอุดกริ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่แกะเป็นรูปเสือนะครับพี่ๆครับแกะเป็นรูปเสือแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับผมเคยเจอแต่ว่าเขาบอกว่าจะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะแบบนี้ลองดูผมไม่มั่นใจนะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เคยเจอว่าเป็นหลวงพ่อเปิ่นจะเคยอ่านเจอครับพี่ครับแต่ว่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับพี่ๆครับถ้าจำไม่ผิดเขาจะเป็นรูปเขาเต็มๆนะครับเอ้ยจะเป็นรูปแบบรูปเขี้ยวนะพี่นะพี่เนาะเต็มๆครับพี่ครับแบบนี้แต่อันนี้จะเป็นแบบตัดเนี่ยพี่ตัดแบบครึ่งแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท เป็นเขาควายครับพี่ครับเป็นเขาควายแบบนี้พี่ๆดูเขาควายแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เป็นเขาควายนะพี่นะแบบนี้เอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบห้าพี่ๆลองดูพระปิดตาไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบที่ใต้ฐานมีการอุดมวลสารด้วยครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเป็นเหมือนการแบบอุดชนรงค์อย่างนี้หรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆมีการลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆนะครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูพี่ๆปิดทองเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นแล้วแบบอื้อหือซีซัดครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าเห็นแล้วซีซัดเลยครับพี่ๆมีรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นการจานแบบจานเปียกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับระหว่างที่พอปั้นเอ่อพอแบบกดพิมพ์องค์พระปิดตาเสร็จครับพี่ครับก็มีรอยจานเปียกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆแล้วก็มีการจุ่มลักปิดทองแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้นะพี่เนาะคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ไม่ควรพลาดเอาสามร้อยบาทไม่ทราบที่นะพี่นะแบบนี้เอาสามร้อยครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆไม่แพงรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเป็นลูกอมพี่ครับลูกอมเนื้อผง น่าจะเป็นผงพายกุมารแล้วก็ทาด้วยบนทองแบบนี้ครับพี่ๆครับต่อโค้ดหมายเลขสามพี่ๆต่อโค้ดหมายเลขสามแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ต่อโค้ดหมายเลขสามครับพี่ๆครับต่อโค้ดหมายเลขสามแบบนี้ครับพี่ๆพระลูกอมเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ครับผงพายกุมารสวยงามดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดครับพี่ๆครับสามสิบเจ็ดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูด้านข้างเป็นรูปช้างสามเสียนครับเป็นรูปเป็นรูปช้างสามเสียนแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้นะครับพี่ๆผมว่าน่าจะเป็นหินนะไม่ต้องเป็นหินขาวแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หินขาวแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้นี่เลยพี่ๆเป็นหินแหละครับพี่ครับรู้สึกเลื่อมๆแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีใส่นิ้วชี้ได้หรือเปล่าโอ้โหใส่นิ้วชี้สบายเลยครับพี่ๆครับนี่ใส่แล้วสวยไหมครับพี่ๆใส่แล้วสวยแบบดูใหญ่โตอลังการครับพี่ครับแบบนี้ใหญ่โตอลังการครับพี่ครับมือน้องเนี่ยไม่ค่อยสวยนะพี่นะมือน้องไม่ค่อยสวยครับพี่ครับใส่อะไรก็ไม่ค่อยขึ้นครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆแต่ถ้าพี่ๆเอาไปใส่สวยแน่ๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะใส่นิ้วชี้สบายๆแบบนี้ก็ได้อยู่ประมาณเบอร์สิบหรือเบอร์สิบเอ็ดประมาณนี้นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เป็นรูปช้างสามเสียนทั้งสองด้านเลยครับพี่ๆครับชุบ สิบแปด เค นะครับพี่ครับน้องพี่น้องอย่างเงี้ยพี่ๆครับ สิบแปด เค นะพี่ๆน่าจะเป็นการชุบนะครับพี่ครับการชุบ สิบแปด เค แบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบแปดรายการรองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้ยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อผงครับพี่ครับแบบนี้พิมพ์พุงป่องหรือว่าพิมพ์พระสังกัจจายแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับลงรักครับพี่ๆครับลงรักแบบนี้ด้วยพี่เนาะลงรักแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวพี่เนาะลงรักครับพี่ๆพระเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเก้าพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่ตะกรุดนะครับพี่ครับตะกรุดสามนิ้วครับพี่ครับตะกรุดสามนิ้วหลวงปู่หลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับขึ้นชื่อลือชามากๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะตะกรุดครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆตะกรุดเชือกปอป่านแบบนี้ครับพี่ๆครับสามนิ้วครับพี่ๆครับนี่วัดดีๆได้สามนิ้วแล้วครับพี่ๆน้องพี่น้องแบบนี้ประมาณสามนิ้วครับพี่ๆครับก็ตีว่าเป็นตะกรุดสามนิ้วหลวงพ่อทบนั่นแหละครับพี่ๆแบบนี้ตะกรุดเชือกปอเก่าๆครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยถักลายแบบนี้ครับพี่ครับถักลายแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆนอกเนี่ยน่าจะเป็นผมไม่มั่นใจเป็นตะกั่วหรือเปล่าแต่ไม่แบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหรือจะองค์นี้จะดอกนี้จะเป็นสามกษัตริย์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะนะแต่ว่าเห็นแล้วพี่ๆว่าเป็นเนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงแต่ว่าอันนอกสุดนะครับพี่ๆครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นตะกั่วหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับตะกั่วนะพี่พี่ๆนะ ลองดูนะครับพี่ๆน้องพี่น้องแบบเนี้ยไม่มั่นใจว่าเป็นตะกั่วหรือเปล่าหุ้มตะกั่วอีกหนึ่งทีหรือเปล่าแบบเนี้ยลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีไซส์สามนิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับไซส์สามนิ้วเชือกเดิมๆครับพี่ครับเนี่ยเชือกที่เอาไว้ผูกเอวนะพี่น้องเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีขนาดกำลังพอดีแบบพอดีแบบนี้ครับพี่ๆพกติดตัวได้แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสามนิ้วสวยงามดีถักเชือกแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องไม่ใช่ว่าจะถักง่ายๆนะพี่นะผมว่าแบบนี้พี่ๆงานงานฝีมือนะครับพี่งานแบบถือว่าโอ้โหกว่าจะถักได้แต่แต่ละดอกเนี่ยพี่ๆน่าจะมีสักหนึ่งวันนะพี่เนาะดอกละ <laughs> วันละดอกน่าจะได้อยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแบบนี้ไม่ใช่ถักง่ายๆแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท แบบนี้เอาสามร้อยบาท โอ้โหสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับนี่เลยประมาณนี้ครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ให้ข้อมูลใดผิดพลาดไปครับพี่ๆครับต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับก็วันนี้ครบถ้วนแล้วจริงๆครับพี่ๆครับต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขครับพี่ๆครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆแล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะพี่น้องฝนตกประจำเลยครับพี่ครับฝนตกตลอดเลยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่น้องเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังครับพี่ครับระวังฝนตกถนนลื่นนะครับพี่ๆด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีพระบ้านแล้วเรามาเจอเจอกันครับพี่ๆครับทุกๆวันพี่ๆตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ